คนที่เลือกใช้แต่ของดีๆ ไม่ดูฐานะผิดแล้ว เขาทำทานของเขามาดีและปราณีตเขาจึงยินดีพอใจในการใช้ของที่ปราณีต คนที่ทำอะไรตั้งใจทำด้วยความปราณีตเนี่ยก็ส่งผลให้รูปสวยมีเสน่ห์โดยไม่ต้องตกแต่ง <laughs> เพราะว่าไอ้รวยน่ะรวยอยู่แล้วสำหรับคนที่ทำทานแต่คนที่ทำด้วยโทสะโมหะรูปร่างหน้าตาก็จะไม่ค่อยละเอียดและปราณีตเท่ากับคนที่ทำทานด้วยความปราณีตจะยินดีพอใจใช้ของที่ปราณีตเพราะผลของทานเขาทำด้วยความปราณีตแต่คนที่ยินดีพอใจในการใช้ของที่หยาบแล้วมีความสุขอันนี้คือทานที่เขาทำมาไว้ในอดีตน่ะมันส่งผลให้เขายินดีพอใจในการใช้แบบนั้นเพราะวิบากมันก็ได้บุญแต่มันก็มีวิบากด้วยไงลูกมันอยู่ที่ใจของเขาที่ทำเราจะเห็นไหมเศรษฐีบางคนน่ะจะกินนี่โอ้โหเสียดายเสียดายคิดแล้วคิดอีกนั่นเป็นเพราะว่าก่อนทำทานเนี่ยกลัวจนทำด้วยความตนีเวลาตัวเองมีทรัพย์ก็มันก็บังคับตัวเองอดเองทรมานตัวเองโดยไม่มีใครทำร้ายเจ้าตัวทำร้ายตัวเองแม่อ่านในพระไตรปิฎกนะลูกนะ <laughs>